เอาการ์ดไปอีกแล้ว ออมเล็ตนี่ไม่ไหวแล้ว
พ่อเอ็มจะทิ้งการ์ดน่ะ
พ่อเอ็มไม่ทิ้งให้อยู่บ้านแต่วันนี้ออมเล็ตเอาไปพ่อเอ็มทิ้งแน่
ไม่เอา
เดี๋ยวค่อยไป ซื้อให้ใหม่แต่อันนี้ขอทิ้งก่อน
แต่มันไม่มีแล้วหนู
ออมเล็ตไม่เสียดายแล้วเนี่ยมิวทูเต็มเลย เอาไปเผาไฟนะ พ่อเอ็มก็มาหาขนมออมเล็ตที่เอาไปโรงเรียนนะครับไม่รู้อยู่ไหนนะ หนังสือเยอะมากโรงเรียนนี้กระเป๋าหนักมาก ขนมอยู่ไหนไม่รู้ ขนมที่เอาไปโรงเรียนเนี่ย นี่ไง ดูดิ เนี่ย ออมเล็ตนี่พ่อเอ็ม ก็เหนื่อยนะบางทีสอนเขาไม่ค่อยรับฟังอ่ะดูดิ เนี่ยการ์ดที่ซื้อจากร้าน ออมเล็ตหน้าโรงเรียนนะ นี่เอาไปโรงเรียน เนี่ยใส่กระเป๋าเพิ่มมาค้นเจอเนี่ย เดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวเพิ่มเอาทิ้งเลยเดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวเพิ่มจะเอาทิ้งให้หมดเลยออมเล็ตนี่พูดไม่ฟังนะ นี่ระหว่างเวฟโจ๊กอยู่นะครับก็ มาเจอแบบนี้ก็ดูดิเหนื่อยใจกับออมเล็ตจริงๆเลยไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่เลยดูดิ เก็บไว้บนนี้นะเดี๋ยวจะเอาทิ้งเลย โจ๊กก็เสร็จแล้วนะ ไม่รู้ได้ยัง โอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ละลายเลย ต้องเวฟอีกเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ปิดนี่ไว้ด้วยมันจะได้แบบระอุหน่อยเวฟต่อ เดี๋ยวเอาขนมไปให้เขาหน่อยนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นแล้วก็เซ็งนะ ว่าอันนี้ขนมอะไรไม่รู้ เอาป๊อกกี้แล้วกันเนาะ โอเคเอาให้เขาไปกินบนห้องนะ โจ๊กกับขนมก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเอาขึ้นไปให้ออมเล็ตกันนะครับ เอาโจ๊กขึ้นมาส่งนะครับก็มีนมเปรี้ยว มีขนมให้อ่ะ หาที่นั่งกินเอาดีๆ กินไปผักเอาออกให้หมดละไม่มีละ ออมเล็ต กินได้ไหม แล้วตอนเช้าอ่ะ ออมเล็ตได้เอาขนมไปโรงเรียนไหม ทำไมไม่เอาขนมไปโรงเรียนเอาเงินซื้อเอาเหรอ
อืม
ลืมขนมใช่ไหมพ่อเอ็มก็เลยไปหาขนมในกระเป๋าออมเล็ต แล้วรู้ไหมพ่อเอ็มเจอขนมไหม
ไม่ได้
ไม่เจอแต่พ่อเอ็มเจออะไรรู้ไหม พ่อเอ็มเจอการ์ดเนี่ย การ์ดตอนเช้าออมเล็ตพูดกับพ่อเอ็มว่าอะไร
ฮะ
ตอนเช้าบอกว่าอะไรบอกว่าไม่เอาการ์ดไปโรงเรียนไม่ได้อยู่ในกล่องดินสอแล้ว แล้วสุดท้ายเอาไปโรงเรียนไหม
ฮะ
เอาการ์ดไปโรงเรียนไหม
เอาไป
แล้วไปทำไม พูด 2-3 วันแล้วว่าไม่ให้เอาไปสลามก็เพิ่งอันนี้เอาการ์ดไปอีกแล้ว ออมเล็ตนี้ไม่ไหวแล้ว
พ่อเอ็มจะทิ้งการ์ดน่ะ
พ่อเอ็มไม่ทิ้งให้อยู่บ้านแต่วันนี้ออมเล็ตเอาไปพ่อเอ็มทิ้งแน่
ไม่เอา
เดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่
ไม่เอา
ไปมันไม่คุยแล้ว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  ออมเล็ตไม่เคยเชื่อฟังเลย กินไปไม่สนใจแล้วเป็นอย่างเงี้ยกินเสร็จแล้วนอนพักกินน้ำไหมนะเดี๋ยวยามให้กิน ไม่เคยเชื่อฟังตอนเช้าเพิ่งคุยนะเรื่องการ์ดเนี่ย ออมเล็ตนี่ไม่ไหวอะออมเล็ตต่อต้านมากเลยไม่ต้องกินโอเคเพราะมึงไม่สนใจแล้วไปละ อยากทำอะไรก็ทำ
2 hours later.
รีบกินรีบกินเดี๋ยวจะเอาการ์ดทองไปทำลายนะครับหลังจากไปค้นการ์ดทองเจอในกระเป๋านะครับผม
เอา ไม่เอา อุตส่าห์กดมาตั้งนาน
ก็สัญญาไว้แล้วว่าไม่ให้เอาไปโรงเรียนทุกอย่าง
แต่ไม่เอาไปหนูเอาไป
ไม่เกี่ยวเอาไปก็ไปต้องยังไงก็ต้องเอาไปอวดเพื่อน
ไม่อวด
ยังไงก็ต้องอวดเพื่อน โดนแน่นะครับ
ไม่จะอวดได้ไงบ้าไม่ใช่คนที่อวด
เดี๋ยวรอนะ แม่อุ๊บมีไฟแช็กไหม เราไม่ทิ้งนะเราเผา
ไม่เอา
เดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่แต่อันนี้ขอทิ้งก่อน
แต่มันไม่มีอะไรเลย
ก็ออมเล็ตเป็นอย่างนี้พ่อเอ็มก็เตือนแล้วสลามก็ครั้งหนึ่งแล้วยังจะเอาไปโรงเรียนอีกตอนเช้าโกหก
ก็
ตอนเช้าออกจากกระเป๋ากล่องดินสอแล้วก็โกหกไปค้นเจอในกระเป๋าพอดีนี่แหละคนมันจะพลาดต้องค้นทุกวันจริงๆต้องให้ค้นของทุกวันจริงๆนะออมเล็ตนี่นะไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวเตรียมไฟแช็กเลย3 วันผ่านไปหลังจากออมเล็ตกลับมาจากที่โรงเรียน สวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
เราจะเอาการ์ดออมเล็ตไปทำลายนะครับ การ์ดทองที่ออมเล็ตสะสม ป๊าป๊าเอาไปเผาไฟได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหม ออมเล็ตเอาไปโรงเรียนทำไมอ่ะ เนี่ยการ์ดทองออมเล็ตไม่เสียดายเหรอเนี่ยมิวทูเต็มเลย เอาไปเผาไฟนะ ก็ออมเล็ตเอาไปโรงเรียนอ่ะ ออมเล็ตสัญญากับพ่อเอ็มแล้วตั้งแต่สลามแล้วไม่ใช่เหรอแล้วออมเล็ตก็โกหกพ่อเอ็มด้วย ฮะโกหกเก่งมากเลยนะเดี๋ยวนี้รู้ไหม เอายังไงเอาไปทิ้งนะ
ไม่เอาเราอยากได้เมียวดู
ไม่ฟังก่อนคุยก่อน
เพราะพ่อเอ็มมันจะทิ้งอ่ะ
ก็ออมเล็ตอะออมเล็ตทำไมไม่รู้จักพ่อเอ็มบอกกี่ครั้งว่าอย่าเอาไปโรงเรียนดูดิเอาไปได้ไงอะแล้วมันจะตั้งใจเรียนเหรอ
ลูกเอาไปตอนพักเบรกกินข้าว
ไม่เกี่ยวมันเอาไปไม่ได้มันไม่สมควร เอาทิ้งนะ วันหลังจะเอาไปอีกไหม
ไม่เอาแหละ
ครั้งสุดท้ายเลยของเล่นทุกอย่างเอาเข้ากระเป๋าได้ไหม
ไม่ได้
เอาเข้ากระเป๋าไปโรงเรียนได้ไหม สัญญานะ
สัญญาแล้วจะไม่โกหกเลยนะ
สลามก็สัญญาแล้ววันก่อนนั้นพ่อเอ็มเจอการ์ดนี่ในกระเป๋ากล่องดินสอออมเล็ตก็บอกไม่เอาไปก็ออกมาแล้วสุดท้ายก็เอาไปใส่กระเป๋าแล้วไปค้นเจอตอนไม่สบาย สัญญานะถ้าออมเล็ตผิดคำสัญญานี่ออมเล็ตจะไม่ดีเลยนะรู้ไหมอันนี้สัญญาเป็นลูกผู้หญิงก็สัญญาเหมือนลูกผู้ชายเข้าใจไหม
ถ้ามีตอนถ้า
ป๊าป๊าจะไม่ทิ้งโอเคไหม ขอบคุณก่อน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็สัญญานะว่าอย่าเอาไปอีกโอเคไหม โอเค ต้องเชื่อฟังดิออมเล็ตออมเล็ตเป็นลูกออมเล็ตต้องเชื่อฟังพ่อแม่ก่อนเดี๋ยวออมเล็ตโตออมเล็ตมีความคิดเป็นของตัวเองแล้ว โอเคนะครับครั้งนี้พ่อเอ็มก็ไม่ได้เอาไปทำลายเหมือนสลามนะไม่ได้เอาไปเผาทิ้งนะตอนแรกกะจะไปเผาโชยนะแต่ก็กลัวทำร้ายใจเขาเกินไปนะครับสะสม จริงๆมันมีเยอะร้านพ่อเอ็มเนี่ยมีแบบให้เยอะเลยจะเอากี่อันพ่อเอ็มให้ได้หมดอะแต่มันไม่ควรเอาไปออมเล็ตเข้าใจไหม โอเคงั้นก็ประมาณนี้แหละครับคลิปนี้พ่อเอ็มไปละ ดีใจไหมไม่เผาอ่ะ
ดีใจค่ะ
ทำตัวดีๆนะคะ
ค่ะ
ออมเล็ตสัญญากับพ่อเอ็มแล้วนะครับว่าจะไม่เอาของเล่นต่างๆไปอีกนะ เพื่อนๆทุกคน FC ทุกคนก็อย่าลืมเป็นพยานให้พ่อเอ็มด้วยนะครับว่าออมเล็ตจะไม่เอาของเล่นไปโรงเรียนแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ